สวัสดีครับผมร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้ก็มีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็น แอล วัน นะครับ แอล วัน ท่อตั้งนะครับ แอล วัน ยี่สิบ ท่อตั้งนะครับบนรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้านะครับสภาพ สวยๆนะครับยางดีสี่เส้นนะฮะตัวนี้จะทำสีใหม่นะครับ เป็นท่อตั้งพิมพ์นิยมนะครับระบบไฮดรอลิก manual ทั้งหมดนะครับ นะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะ นะครับใครสนใจหาใช้นะครับทำรุ่นกระโพดฉีดยาตัดหญ้านะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ อ่ามา ครับเดี๋ยวได้ให้เซลล์เก่งขับให้ดูนะครับ ครับ สภาพเครื่องเกียร์ดีนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบ แรงนะครับ อ่า เครื่องยนต์ สาม สูบ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ระบบไฮดรอลิกธรรมดานะครับ โฟร์ wheel นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ เป็นรถญี่ปุ่นนำเข้าแท้นะครับ ตัวนี้เราทำสีใหม่นะครับ โอเคนะครับ ดูไฮดรอลิกหลังครับ ยก อ่า วางนะครับระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติครับ อ่า ปั่น พี ที โอ ครับ อ่า นี่นะครับ พี ที โอ หมุนติ้ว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 นะครับ นะครับ ใช้งานได้ปกติดีนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ สวยๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้า อ่า ซื้อไปก็สามารถที่เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่า ลูกค้าซื้อไปก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะฮะ คันนี้นะครับ เราเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ลูกค้าสามารถมาทดลองขับนะครับหรือว่ามาเลือกชมได้ที่ร้านเลยนะครับ ร้านเราก็อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ถนนพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับ สามารถลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะครับ หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ